กระโดดพัวไม่ได้ โอ้ยค้าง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 
อุ้ยเชี่ยอะไรข้างหน้า
ว้า เฮียแล้วโอ้ยเฮียแล้วโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ my god
อะไรกันวะ มานี่
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ข้างหลังผมดีกว่าข้างหลังอยู่ข้างหลังผม
ไม่
โอเคผมตายแล้ว
มีใครรอดอยู่บ้างวะเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ากูเหลือกูคนเดียวนะ
ไปกันต่อ ตะเด้งตะเด้ง ตะเด้งตะเด้งตะเด้ง
เรียบร้อยกูโดนแทง ใครก็ได้มาช่วยกูที
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย กูกำลังโดนกระสู้ไข่
อย่าเว้าดิอย่าเว้า
อันนี้ดิตบแม่งเลยเอาตบไม่ได้เหรอ
คนยังไงวะ
ฮ่าฮ่า
ตายสบายใจจัง นี่อะไรวะ
อ่า
ลุงอย่าพูด อย่าพูด
เงียบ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 
เอ้าผมค่อยถอยแล้วนะ ผมไม่ได้เหมือนในเกมด้วยซ้ำค่อยๆถอยแล้วนะ อะไรกันวะ
ไม่พูดแล้วนะเฮีย
ต้องย่อด้วยต้องย่อด้วย
อะไรวะ
ย่อด้วย เอ้ยเหี้ย
เฮียแม่งแทงกูตุ๊กตาเลยเฮีย
ช่วยด้วย
ตุ๊กตาเลย
เฮียมี่
ในจริงมันก็มาดิ
เออไอ้เหี้ย
ในจริงมันก็มาดิในจริงมันมาดิ
อะไรวะ
ลุกลุกกดเออสวย thank you
ตะดึงตะดึง
เออว่ะเฮียหูแม่งดี
ตะดึงตะดึง
ไอ้เฮีย ปักปังก็ได้ตายบ่อยเกิน
ตะดึงตะดึง
เงียบเงียบ
ไอ้สัส
ยก ยกเหล็กให้หน่อยยกเหล็กให้หน่อย
เอ้ยมันขโมยของได้ว่ะ
ยกเหล็กให้หน่อยยกเหล็ก
มาเลยมาเลยขโมยของลุงก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตาย
มาเลยชุบก่อนชุบก่อน
ต้องให้มันไปก่อนต้องให้มันไปก่อน
เอ้ยขโมยของได้ขโมยของได้ขโมยของให้หมด
เงียบเงียบ
เฮียแม่งได้ยินอีกหลังแค่คำเดียวเองไอ้สัตว์ได้มันต้องพากเลยล่ะห่วย
เออ
เที่ยว จะกดชุบจะกดชุบแม่งไปกดโดนประตู
แม่ง อะไรเนี่ย เฮีย
ปีศาจกลับมานี่ดิ
ไอ้เหมือนจะมีเราสองคน
ในจริงก็มาดิในจริงก็มาดิ
มันจะมีเราสองคนที่ต้องรู้ว่าต้องเงียบอะ แม่งแหกปากชิบเป่งเลย
ยังไปยัง
เสียงพี่ดังปะเสียงพี่ดังปะ
มากลับมา
โอ้ย
เรียบร้อยเออ เข้า เข้าเข้าเข้ากูตายถาวรเลย
โอ้ยเหี้ยลุง
มันจบแล้วมันจบแล้ว
เหี้ย เอาพี่มาโลกูตายเลยปะเนี่ย
ตายถาวรแล้ว ไม่อยากไปชุบ
ยกอันนี้ให้ ลุงอย่าพูดอีกนะโอเคมันไปแล้วไปยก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 
อันนะที่นี้
เอาปล่อยทำไมไอ้ไอ้
ที่มันแตกมันกลับมาเรียบร้อย
ไอ้ปล่อยทำมือทำไมอ่ะเอาอย่ายกเองเลย
เอ้า ไม่ยกเลย
เอ้า
เอ้า
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เที่ยวตาย
1 3
ลุงชุบให้ไหม
เรื่องยาวมันเข้ามาได้
เอาพี่ไอ้กูไปไหนวะ
ตายเป็นว่าเล่นตายแบบไม่พักตายแบบ
จริงจริงจริง
ตายเอส
เอาพี่ผมจะตายเหรอวะแล้วผมเหลืออยู่8 วิ
ตาย
พี่ผมเหลือ2
หนึ่ง
ไป
โอเค
ไปหาของเลยเดี๋ยว ไปค่อยๆย่อไปนะ ย่อแบบย่อ
แล้วพี่ตาย
ฮัลโหล
ตายอย่างเดียว
สวัสดีจ้า
กูยังไม่ได้พูดเลยเฮีย
กดขอกดอะไรวะ
สวัสดีจ้า
ชุบตายชุบตายชุบ
เอาเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เอาเลยไอ้สัตว์มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงแทงกูเลยแทงกูเลยเฮียเอาแทงกูเลยเอาไม่จบแทง
สวัสด
เดี๋ยวนี้
กูเลยเฮียี
ไปชุบลุง
ต้องเล่นแล้ว
ว่า AI บักบอกวะ
ไปชุบลุงไปชุบลุงไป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 ไกลๆไปไกลๆมันล่อผีได้มันพูดแล้วล่อผีได้ไอไปไอออกไปออกไป ออกไปสิผีมันอยู่ตรงนี้มันจะไม่ไปไหนทำไมไม่ออกไปข้างนอกออกไปสิ ออกไปข้างนอก โอ้ยออกไปลุงไปลุงลุง ลุงไปไปหาของไปหาของหนูกำลังล่อผีอยู่ ไอ้เมื่อกี้กดคอกดเลขอะไรนะ
ฮะ
กดคออ่ะเอ้ยกลับมาโอเค เนี่ยแหละมันจะสนุกตรงที่เราต้องตะโกนใส่ผีได้แหละเอ้ยกลับมาก่อนผี จ้า
ลุงลุงลุงทำไร
จ้าลุงกลับมาผีกลับมา เรามาคุยกันก่อนใจเย็นๆเออไปค่อยไปกัน มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆลุงไปของหาของเลยนะลุง กลับมานะอย่าไปนะเว้ยเฮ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 ้ยไม่ดีนะไม่ดีนะ
สยบแม่งไอ้เหี้ยแค่นี้กุญแจพังประตูก็ได้มั้งปกติแล้วความจริงอะ
เฮ้ยกลับมาก่อน
เออ มันได้กระโดดถีบประตูเลยพี่
สวัสดีจ้า
โอ้ก็เซ็งเลย
เราแนะนำตัวกันหน่อยไหมสวัสดีชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอะเราอ่ะ ฮะชื่ออะไรอ่ะกลับมาเดี๋ยวอะไรมาเนี่ย
เยี่ยมครับเยี่ยม
ลุงมาทำไม ต้องรอมันไปก่อนหนูอุตส่าห์กำลัง
คุย
ตะแดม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 
เฮ้ยลืมไปนี่หว่าใน TikTok นี่หว่าลืม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เออโอ้ที่ไหน
โอ้
เกือบตายแล้วกู
มันก็หูดีเกิน
ไม่ต้องคุยเกิดแล้วพี่ขนาดนี้
ลุงตายปะ
ตายดิเหลือเลยเรา
อ้าว ไม่เวลามันหมดไง
มึงก็เกิน
เรียบร้อยอยู่กับผมเลยอยู่กับผมเลยอยู่ในโลกตายถาวร
เหลือไอซ์คนเดียวใช่ไหมไอซ์หาของสิ
หูแม่งก็ดีเกิน
หรือว่าไอซ์ยังไม่ตาย ชื่ออะไรอ่ะ